วิว ไบโอโลจีโกนบายวิว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์ ทุกคนเคยสงสัยกันหรือไม่ กล้องจุลทรรศน์คืออะไร ใช้ศึกษาเกี่ยวกับอะไร กล้องจุลทรรศน์นั้นมีกี่ประเภท และมีส่วนประกอบใดบ้าง กล้องจุลทรรศน์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับมองดูวัตถุขนาดเล็ก เกินกว่าที่ตาเปล่าของเรานั้นจะมองเห็น เป็นศาสตร์ที่มุ่งสำรวจวัตถุขนาดเล็กโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่ากล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ใช้แสงสีขาวบวกกับเลนส์แก้ว มีอากาศในลำกล้อง ส่องแล้วจะได้ภาพเสมือนหัวกลับ ส่องได้ทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต มีกำลังขยายต่ำกว่ากล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน สอง กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ใช้ลำแสงอิเล็กตรอนบวกเลนส์แม่เหล็กไฟฟ้า ไม่มีอากาศในลำกล้อง ส่องแล้วจะได้ภาพฉายปรากฏบนจอ มีกำลังขยายสูงกว่ากล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงแบ่งออกเป็นสองชนิด กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบและกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ เป็นกล้องชนิดเลนส์ประกอบ นิยมใช้ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างภายในของสิ่งมีชีวิตระดับเซลล์และเนื้อเยื่อ ภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพเสมือนหัวกลับและกลับซ้ายเป็นขวา โดยทั่วไปมีกำลังขยายประมาณ หนึ่งพัน เท่า ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ฐาน เป็นส่วนล่างสุดของกล้อง ทำหน้าที่รองรับส่วนประกอบอื่นๆ สอง ปุ่มปรับภาพ ใช้ปรับระยะระหว่างวัตถุกับเลนส์ใกล้วัตถุ มีสองขนาด มีปุ่มปรับภาพหยาบและปุ่มปรับภาพละเอียด สาม แขน ใช้ยกหรือเคลื่อนย้ายกล้อง สี่ เลนส์ใกล้วัตถุ ใช้ขยายภาพของวัตถุ มีอยู่ด้วยกัน สี่ หัว สี่ เท่า สิบ เท่า สี่สิบ เท่า และ หนึ่งร้อย เท่า ห้า ลำกล้อง ใช้เป็นทางผ่านของภาพและแสง หก เลนส์ใกล้ตา ใช้ขยายภาพจากเลนส์ใกล้วัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เจ็ด จานหมุนเลนส์ ใช้สำหรับหมุนเปลี่ยนเลนส์ใกล้วัตถุ แปด ที่หนีบสไลด์ ใช้หนีบแผ่นสไลด์ที่วางอยู่บนแท่นวางวัตถุ เก้า แท่นวางวัตถุ ใช้รองรับแผ่นกระจกสไลด์ สิบ เลนส์รวมแสง ช่วยรวมแสงจากแหล่งกำเนิดแสง สิบเอ็ด ไดอาเฟรม ใช้ปรับขนาดช่องที่ให้แสงผ่าน สิบสอง แหล่งกำเนิดแสง เป็นสิ่งที่ให้แสงส่องผ่านไปยังวัตถุ กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ เป็นกล้องชนิดเลนส์ประกอบ ใช้ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของวัตถุที่ทึบแสง ภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพสามมิติ และเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง ไม่กลับซ้าย ขวา โดยทั่วไปมีกำลังขยายประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เท่า ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ มีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ฐาน เป็นส่วนล่างสุดของกล้อง ทำหน้าที่รองรับส่วนประกอบอื่นๆ สอง แหล่งกำเนิดแสง เป็นสิ่งที่ให้แสง สาม ปุ่มปรับภาพ ใช้ปรับระยะระหว่างวัตถุกับเลนส์ใกล้วัตถุ สี่ แขนใช้ยกหรือเคลื่อนย้ายกล้อง ห้า เลนส์ใกล้ตา ขยายภาพจากเลนส์ใกล้วัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น หก เลนส์ใกล้วัตถุ ขยายภาพของวัตถุ เจ็ด แท่นวางวัตถุ ใช้รองรับสไลด์ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบ่งออกเป็นสองชนิด กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องผ่าน และกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องกราด กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องผ่าน ใช้ศึกษาโครงสร้างสองมิติ สามารถมองเห็นองค์ประกอบภายในของเซลล์ได้ชัดเจน มีกำลังขยาย หนึ่งล้านเท่า กันเลยทีเดียว กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนชนิดส่องกราด ใช้ศึกษาโครงสร้างสามมิติ รูปร่างโครงสร้างและพื้นผิวของเซลล์ภายนอก ไม่เห็นองค์ประกอบด้านใน มีความชัดน้อยกว่ากล้องจุลทรรศน์แบบส่องผ่าน การคำนวณกล้องจุลทรรศน์ การคำนวณกล้องจุลทรรศน์แบ่งออกเป็นสามเรื่อง หนึ่ง หากำลังขยายของกล้อง สอง หากำลังขยายของภาพ สาม หาเส้นผ่าศูนย์กลางของจอภาพ การหากำลังขยายของกล้อง กำลังขยายของกล้องเท่ากับกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา คูณกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุ การหากำลังขยายของภาพ กำลังขยายของภาพเท่ากับขนาดของภาพหารด้วยขนาดของวัตถุ การหาเส้นผ่าศูนย์กลางของจอภาพ เส้นผ่าศูนย์กลางของจอภาพเท่ากับกำลังขยายของเลนส์ต่ำสุด คูณด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางของจอภาพกำลังขยายต่ำสุด หารกำลังขยายของเลนส์ที่กำลังจะศึกษา เมื่อกำลังขยายสูงขึ้น ภาพที่เห็นรายละเอียดก็จะมากขึ้น แต่มุมมองของภาพจะลดลง แบบกำลังขยาย สิบ เท่าและ สี่สิบ เท่า
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ กดแชร์และสามารถคอมเมนต์ แนะนำแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ขอบคุณค่ะ